เพื่อนๆวันนี้เรามากิน หมูต๊อกโบกีไม่ใช่หมูญี่ปุ่นครับ
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> สน
อาหารเกาหลีครับ
อาหารเกาหลีครับ
จะ
สับสน
สับสนวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน กอเรีย Spoon ค่ะร้านอยู่ที่นี่เลย cdc เนาะไปบอกว่าที่นี่เครื่องเคียงอลังการมากเลยจะมีมันบด
มันบดแล้วเขากิน
ฟักทองบดใช่มีพาจร
แม่ขอกินฟักทองบดกับมันบดหน่อย
นี่คือเครื่องเคียงนะอันนี้อร่อยมากเลยค่ะอันนี้เป็นปลา
แม่คะโทริขอกินสองอันนี้ก่อน
ได้อะโทริน้องโทริขอลองชิมก่อนเลยนะคะนี่ค่ะมันบด
โทริกินอะ โทริไม่เคยได้กิน อยากลองชิมหน่อย
อยากลองชิมใช่ไหมคะ
บนโลกนี้โทริไม่เคยกินแบบนี้เลย
อันนี้จะเป็นออเดิร์ฟที่แบบกินกับเครื่องเคียงเนาะ เป็นไงคะ
ลองฟักทองบดบ้าง
ฟักทองบดเมื่อกี้มันบดเนาะ เป็นไงคะ
ให้พิสุทธิ์โทริให้คะแนนได้4 ดาวทั้งคู่เลย
เอาให้สีดาวทั้งคู่เลยอืม
มาต่อที่น้ำสลัดกันครับ <laughs> ไม่กล้าเข้าปากครับ
อ่ะลองดู
กลัวไม่อร่อยครับ
เป็นไง เป็นไงคะ มันอร่อยมากเลยใช่ไหม
ปิดไม่ได้ครับ ครับ
<laughs> มาจานต่อไปน้องโทริมา นี่ถั่ว
ต้องลองดู
อ่ะลองดู เจ๋งใช่ไหม
ส่วนรสชาติปกติครับ เอาล่ะดูก็คือ ได้คะแนนกลางๆ2 ดาว
สองดาวโอเค สองหนึ่ง
มากินปลาต่อไปเผื่อกลัวเผ็ดนะ เผ็ด
<laughs> มาแล้วตอกโบกี
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ลองดู
ลองเลียเพื่อรสชาติก่อนไหม
เป็นไงรสชาติ
เผ็ดอยู่นิดนึง
อ๋อโอเค
เฮ้ยเริ่มจะเผ็ดใส่จานแล้ว
เป็นไงตอกโบกี
ยืดยืด
ยืด ตอกโบกี
อร่อยอยู่แต่เผ็ดอยู่
แต่เผ็ด
แตงกวานะครับ
อ่ะลองดู
เดี๋ยวไม่เข้ากัน
เป็นไง รสชาติเป็นไงท้องโทเระ
เราเลือกกินแตงกวาครับ ไม่กินแตงกวาครับ นี่มันคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่แตงกวาด้วย
เป็นไง